พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จเยือนจีนแผ่นดินใหญ่ ขณะทรงครองราชย์กว่า 648 ปี ตั้งแต่ราชวงศ์หมิงรุ่งเรืองในแผ่นดินมังกร ถึงวันที่แผ่นดินไทยเปลี่ยนผ่านจากอยุธยาสู่สยาม ไม่มีพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ใดที่ได้เสด็จเยือนจีนแผ่นดินใหญ่ ในฐานะพระประมุขแห่งชาติไทยเลย จนถึงวันนี้ พฤศจิกายนปี 2568 โลกกำลังจับตามอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระองค์จะเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน ในวาระครบรอบ 50 ปี แห่งความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ข่าวนี้ไม่ใช่แค่การเสด็จเยือนตามราชประเพณี แต่คือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เพราะนี่คือครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์ไทย เสด็จเหยียบแผ่นดินใหญ่ของจีน นับตั้งแต่โลกเปลี่ยนแปลงการปกครองของจีนในปี 1949 เส้นทางแห่งสัมพันธ์ไทยจีน ไทยกับจีนมีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่ามิตรประเทศ เพราะในทุกยุคทุกสมัย สยามกับจีนต่างมีสายเลือดเชื่อมโยงผ่านพาณิชกรรม และพิธีราชสารตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนครินทราชา หรือเจ้านครอินทร์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6 แห่งกรุงศรีอยุธยา เคยเสด็จเยือนราชสำนักหมิงเมื่อกว่า 600 ปีก่อน เพื่อถวายบรรณาการแด่จักรพรรดิหมิงไท่จู่ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ทางการค้าและการเมืองระหว่างสองแผ่นดิน ซึ่งทำให้เส้นทางการค้าระหว่างอยุธยากับจีนรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นั่นคือ ครั้งแรกที่ราชวงศ์ไทยมีพระมหากษัตริย์หรือราชกุมารเสด็จเยือนแผ่นดินมังกร แต่ในเวลานั้นยังไม่ใช่ในฐานะพระประมุขแห่งรัฐ ยุคใหม่ของโลก เมื่อจีนแยกเป็นสองฟากฝั่ง หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง โลกถูกแบ่งด้วยอุดมการณ์ คือประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ จีนแตกแยกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่นำโดยเหมาเจ๋อตุง อีกฝ่ายคือพรรคก๊กมินตั๋งที่นำโดยเจียงไคเชก และเมื่อสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลง จีนได้แบ่งแผ่นดินออกเป็นสองเส้นขนาน คือ จีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวัน ปี 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จเยือนไต้หวัน เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับรัฐบาลสาธารณรัฐจีน แม้จะเป็นการเยือนจีน แต่นั่นคือจีนอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่แผ่นดินใหญ่ ดังนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมายังไม่เคยมีพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ใด เสด็จเยือนจีนแผ่นดินใหญ่อย่างเป็นทางการเลย พระราชมัยตรีสู่ยุคใหม่ ปี 2530 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เคยเสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการ ในฐานะผู้แทนพระองค์ นับเป็นครั้งสำคัญที่สาธารณรัฐประชาชนจีน เปิดต้อนรับพระราชวงศ์ไทยอย่างอบอุ่น เป็นสัญญาณแห่งมิตรภาพที่มั่นคง และความไว้วางใจระหว่างสองราชอาณาจักรที่ไม่เหมือนใครในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมื่อถึงปี 2568 50 ปีแห่งมิตรภาพไทยจีน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ แต่ยังสะท้อนให้เห็นบทบาทของพระราชสำนักไทย ในการวางรากทางการทูตของชาติอย่างสง่างาม บนเวทีโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว จากเส้นไหมสู่เส้นทางแห่งพระราชไมตรี หากมองย้อนประวัติศาสตร์ เส้นทางไหมที่เคยเชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตก วันนี้เส้นทางแห่งพระราชไมตรีกำลังถูกถักทอขึ้นอีกครั้ง โดยพระมหากษัตริย์ไทยและประธานาธิบดีจีน ไทยกับจีนไม่ใช่แค่คู่ค้าทางเศรษฐกิจ แต่คือญาติทางวัฒนธรรม มีรากร่วมในประวัติศาสตร์เกือบพันปี และครั้งนี้คือบทใหม่ของประวัติศาสตร์ร่วมสมัย ที่โลกทั้งใบจะได้เห็นว่า สองอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่แห่งเอเชียกำลังเดินเคียงข้างกันอย่างมั่นคง นี่ไม่ใช่เพียงการเยือนต่างประเทศของพระมหากษัตริย์ แต่นี่คือการสานต่อเส้นทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า 6 ศตวรรษ ระหว่างแผ่นดินทองและแผ่นดินมังกร
ZoomSociety เรื่องจริงที่โลกต้องฟัง เส้นทางแห่งพระราชไมตรี ไทย จีน เส้นทางสัมพันธ์ไทยจีนจากอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ ก่อนที่คำว่ามิตรภาพไทยจีนจะปรากฏบนแผนที่โลกยุคใหม่ รากเหง้าของความสัมพันธ์นี้ถูกถักทอขึ้นบนสายน้ำและสายลมแห่งการค้า ตั้งแต่กว่า 600 ปีก่อน จากอ่าวไทยสู่แผ่นดินมังกร ย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา นครหลวงที่รุ่งเรืองด้วยสินค้าทั่วทิศ ชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่จำนวนมาก เดินทางโดยเรือสำเภาผ่านช่องแคบมะละกา เข้าสู่อ่าวไทย เพื่อค้าขายผ้าไหม เครื่องเคลือบและสมุนไพร และกับดีบุก เครื่องเทศ และข้าวของจากสยาม ความสัมพันธ์ไม่ได้หยุดแค่การค้า แต่รวมถึงพิธีราชสาร การส่งทูต และบรรณาการระหว่างสองราชสำนัก เจ้านครอินทร์ราชโอรสแห่งกรุงศรีอยุธยา เคยเดินทางไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิหมิงไทจู่ เมื่อปีพ.ศ. 1914 เพื่อถวายบรรณาการและสร้างสัมพันธไมตรี การเดินทางครั้งนั้นกลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้ชื่อของสยาม ปรากฏบนแผนที่ราชสำนักจีน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสยาม ต้าเหริน มิตรภาพระหว่างราชสำนักที่ยืนยาวเกินครึ่งสหัสวรรษ สายเลือดจีนในแผ่นดินสยาม เมื่อเวลาผ่าน ชาวจีนจำนวนมาก เริ่มตั้งรกรากในสยาม กลายเป็นแรงงานสำคัญในท่าเรือ การค้าและราชสำนัก โดยเฉพาะในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่ชาวจีนมีบทบาทในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังกรุงศรีอยุธยาล่ม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเปิดรับชาวจีนเข้ามาทำการค้าอย่างเสรี และมอบพื้นที่ให้ตั้งชุมชนย่านสำเพ็ง เยาวราช ซึ่งกลายเป็นหัวใจของเศรษฐกิจสยามมาจนถึงทุกวันนี้ และไม่ใช่เพียงเศรษฐกิจ วัฒนธรรมจีนเช่นการกินเจ การถือศีล การไหว้บรรพบุรุษ ก็ผสมกลมกลืนเข้ากับความเป็นไทยอย่างแนบแน่น สยามและจีน เริ่มกลายเป็นสองอารยธรรมที่ผสานกันด้วยสายเลือด ไม่ใช่แค่ลมการค้า จากบรรณาการสู่ความเสมอภาคทางการทูต เมื่อโลกเข้าสู่ยุคอาณานิคม ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับจีน เปลี่ยนจากบรรณาการมาเป็นการทูตระหว่างราชเอกราช รัชกาลที่ 5 เสด็จเยือนประเทศต่างๆ ในยุโรป และวางรากฐานการทูตร่วมสมัยให้สยาม ขณะเดียวกัน จีนเองกำลังล่มสลายจากราชวงศ์ชิง และเริ่มต้นสาธารณรัฐจีนภายใต้ซุนยัตเซน ความสัมพันธ์ไทยจีนเข้าสู่ยุคใหม่ เมื่อทั้งต่างต้องปรับตัวให้รอดจากลัทธิล่าอาณานิคม และเมื่อประเทศไทยกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนก็มองเห็นสยามในฐานะพันธมิตรสำคัญ เมื่อการทูตกลายเป็นศิลปะแห่งการอยู่รอด สิ่งที่น่าสนใจคือ ไทยกับจีนไม่เคยทำสงครามกันเลยตลอดหลายร้อยปี มีแต่การส่งทูต การค้า และการแต่งงานเชื่อมราชสำนัก หลายคนอาจไม่รู้ว่า พระมหากษัตริย์ไทยในอดีตบางพระองค์ มีเชื้อสายจีนผ่านราชินี หรือเจ้าจอมจากตระกูลพ่อค้าจีน นั่นคือสัญลักษณ์ของการผสานชาติ ที่ทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศ ที่รักษาความสัมพันธ์กับจีนได้อย่างสงบและมั่นคงยาวนาน จากเรือสำเภาที่แล่นข้ามอ่าวไทย ถึงสายเลือดที่ผสานในแผ่นดินเดียวกัน ความสัมพันธ์ไทยจีนไม่ได้เกิดจากข้อตกลงบนกระดาษ แต่มาจากหัวใจของสองอารยธรรม ที่เรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกัน คือหนทางแห่งความรุ่งเรือง
สงครามเย็นเมื่อโลกแบ่งเป็นสองฟาก และไทยจีนต้องเลือกระหว่างอุดมการณ์กับมิตรภาพ จุดเปลี่ยนจากประวัติศาสตร์โบราณ เข้าสู่โลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยสงคราม ความขัดแย้ง และเกมการทูตที่ซับซ้อนที่สุดในเอเชีย กลางศตวรรษที่ 20 โลกไม่ได้สงบหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลง แต่มันเริ่มเข้าสู่สงครามครั้งใหม่ สงครามที่ไม่ได้ต่อสู้ด้วยกระสุน แต่ต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ ฝ่ายหนึ่งคือโลกเสรี อีกฝ่ายคือคอมมิวนิสต์ จีนใหม่กับการสถาปนาอุดมการณ์แดง ปีคริสตศักราช 1949 หรือพศ 2492 หลังสงครามกลางเมืองอันยาวนาน เหมาเจ๋อตง ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน และโค่นล้มราชวงศ์และรัฐบาลก๊กมินตั๋งของเจียงไคเชกที่ต้องหนีไปตั้งฐานบนเกาะไต้หวัน จีนกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์เต็มรูปแบบ และหันหน้าเข้าร่วมกับสหภาพโซเวียต โลกเริ่มถูกแบ่งขั้วอย่างชัดเจน ฝั่งตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกา ฝั่งตะวันออกนำโดยโซเวียต และจีนอยู่ในแนวหน้าแห่งอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ ประเทศไทยในเงาอิทธิพลมหาอำนาจสำหรับประเทศไทย ช่วงนั้นอยู่ภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งเลือกข้างอย่างชัดเจนกับโลกเสรีฝ่ายสหรัฐ เพราะในขณะนั้น คอมมิวนิสต์ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามหมายเลขหนึ่งของเอเชีย ไทยกลายเป็นพันธมิตรหลักของอเมริกาในภูมิภาค มีฐานทัพ มีทหาร มีการฝึกซ้อมเพื่อรับมือการรุกรานจากคอมมิวนิสต์ และมีบทบาทสำคัญในสงครามเวียดนาม ทว่าในอีกฟากหนึ่งของเอเชีย จีนกลับกลายเป็นผู้นำของขบวนการคอมมิวนิสต์โลก เส้นทางมิตรภาพไทยจีนที่เคยแน่นแฟ้นมาหลายร้อยปี ถูกแช่แข็งไว้กลางความหวาดระแวงของอุดมการณ์ เมื่อเพื่อนเก่ากลายเป็นคู่ตรงข้าม ไทยตัดความสัมพันธ์กับจีนแผ่นดินใหญ่โดยสิ้นเชิง และหันไปยอมรับรัฐบาลก๊กมินตั๋งบนเกาะไต้หวันแทน เพราะในสายตาของโลกตะวันตก จีนแดงคือศัตรู ปีพศ 2506 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จเยือนไต้หวันพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เพื่อกระชับสัมพันธ์กับรัฐบาลเจียงไคเชก และนั่นกลายเป็นครั้งแรก และครั้งเดียวที่พระมหากษัตริย์ไทยเสด็จเยือนจีน ในชื่อของสาธารณรัฐจีนบนเกาะไต้หวัน แต่ในอีกฟากของผืนแผ่นดินใหญ่ เหมาเจ๋อตงกำลังเริ่มการปฏิวัติวัฒนธรรม ที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลโลกจับตามอง แต่ประเทศไทยยังคงอยู่ในแนวของอเมริกา และมองจีนในฐานะภัยสีแดง พลิกเกมโลกเมื่ออเมริกาเริ่มจับมือกับจีน แต่เกมการเมืองโลกไม่มีอะไรแน่นอน ปีพศ 2514 สหรัฐอเมริกา ภายใต้ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน เริ่มเปิดสัมพันธ์ลับกับจีน เพื่อถ่วงดุลกับโซเวียต การเดินทางของเฮนรี่คิสซิงเจอร์สู่ปักกิ่ง และการเยือนของนิกสันในปีต่อมาทำให้โลกต้องหันมามองจีนใหม่อีกครั้ง ไทยเองเริ่มเห็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง เมื่อสหรัฐเริ่มถอนทหารออกจากเวียดนาม และอิทธิพลในภูมิภาคเริ่มลดลง คำถามใหญ่ในทำเนียบรัฐบาลไทยคือ เราควรจับมือกับจีน หรือยังนะ จุดเริ่มของการละลายกำแพง
กำแพงน้ำแข็งระหว่างไทยกับจีนเริ่มละลาย หลังจากถูกแช่แข็งมากว่า 2 ทศวรรษ และในไม่ช้า ไทยจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆในอาเซียนที่กล้าเปิดความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับสาธารณรัฐประชาชนจีน แต่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนั้น มีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าที่ประวัติศาสตร์เล่าไว้ เรื่องราวของการเจรจาลับ การส่งสารโดยคนกลาง และความกล้าหาญของผู้นำที่เดิมพันด้วยอนาคตของประเทศ ทั้งหมดนี้จะถูกเปิดเผยในตอนต่อไป การจับมือครั้งประวัติศาสตร์ ไทยจีน เปิดสัมพันธ์หลังม่านเหล็ก การเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2518 ที่มีเบื้องหลังการเจรจาลับสุดระทึกระหว่างสองชาติ เส้นทางแห่งมิตรภาพ จากเงาสงคราม สู่สะพานเชื่อมใจ ไทยจีน กว่า 2,000 ปีแห่งสายสัมพันธ์ จากเส้นไหมสู่ทางรถไฟ จากราชทูตโบราณสู่ไมตรีแห่งยุคใหม่ ไทยจีนไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้าน แต่เป็นญาติแห่งวัฒนธรรม และหัวใจที่ผูกพันกันมายาวนาน จากสงครามเย็นสู่การคืนไมตรี หลังสงครามโลกครั้งที่สอง จีนเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การนำของสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่นำโดยเหมาเจ๋อตง ในเวลานั้นโลกถูกแบ่งออกเป็นสองค่าย คือโลกเสรีนำโดยสหรัฐอเมริกา และโลกคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียต ประเทศไทยในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม และต่อมาจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เลือกอยู่ฝ่ายสหรัฐอย่างชัดเจน จีนในเวลานั้นถือเป็นศัตรูทางอุดมการณ์ของไทย เพราะรัฐบาลไทยเกรงว่าแนวคิดคอมมิวนิสต์จะลามเข้ามาในภูมิภาค โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดสงครามอินโดจีน เวียดนาม ลาว และกัมพูชา แต่เบื้องหลังความตึงเครียดทางการเมือง ยังมีอีกภาพหนึ่งที่ยังคงชัดเจนอยู่เสมอ คือความผูกพันของประชาชนทั้งสองชาติ พ่อค้าไทยเชื้อสายจีนยังคงค้าขายผ่านฮ่องกงและสิงคโปร์ และคนไทยเองจำนวนมากก็มีบรรพบุรุษเป็นชาวจีนพ้นทะเล ไม่ว่าจะเป็นแต้จิ๋ว ไหหลำ หรือฮกเกี้ยน กล่าวได้ว่าถึงรัฐบาลจะตัดสัมพันธ์ แต่สายเลือดยังเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลา
ปี 2518 จุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ หลังสงครามเวียดนามเริ่มคลี่คลาย โลกเริ่มเห็นท่าทีใหม่ของจีน ผู้นำรุ่นใหม่อย่างเติ้งเสี่ยวผิง เริ่มเปิดประเทศ ปฏิรูปเศรษฐกิจ แล้วต้องการสร้างความสัมพันธ์กับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะเดียวกัน ฝ่ายไทยเองก็เริ่มมองเห็นว่า การต่อต้านคอมมิวนิสต์อย่างเดียวไม่เพียงพอ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์เริ่มเปิดสัมพันธ์กับจีน ไทยจึงต้องขยับตัวตาม เพื่อรักษาผลประโยชน์ในภูมิภาค และแล้ว วันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2518 ไทยและจีนได้ประกาศสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ 50 ปีแห่งมิตรภาพ จากวันนั้นถึงวันนี้ ตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ไทยจีนร่วมมือกันในทุกด้าน ตั้งแต่เศรษฐกิจ พลังงาน การศึกษา วัฒนธรรม ไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เช่น รถไฟความเร็วสูงไทยจีน แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าคือ การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและจิตใจ วัดไทยในจีนเริ่มได้รับความนิยม มหาวิทยาลัยไทยเปิดสอนภาษาจีนเพิ่มขึ้นทุกปี และจีนเองก็เปิดสถาบันขงจื่อในไทยกว่า 16 แห่งทั่วประเทศ จากพระราชมัยตรี สู่พระราชประวัติศาสตร์ ก่อนหน้านี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 คือเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนมาแล้วเมื่อปีพ.ศ. 2530 ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ครั้งนั้น พระองค์ทรงพบกับผู้นำจีนในยุคเติ้งเสี่ยวผิง และนับเป็นการวางรากฐานพระราชมัยตรีที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ก่อนที่ทั้งสองประเทศจะเข้าสู่ยุคทองแห่งความร่วมมือทางเศรษฐกิจ และในปีพ.ศ. 2568 พระองค์จะทรงเสด็จเยือนจีนอีกครั้ง คราวนี้ในฐานะพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรก ที่เสด็จไปเยือนจีนแผ่นดินใหญ่ ในขณะที่ทรงดำรงราชสมบัติ นี่ไม่ใช่เพียงการเยือนอย่างเป็นทางการ แต่คือการสานต่อไมตรีแห่งราชวงศ์และความสัมพันธ์ของสองอารยธรรมที่มีรากลึกในอดีตกว่า 600 ปี ตั้งแต่สมัยเจ้านครอินทร์แห่งกรุงศรีอยุธยา จากราชทูตแห่งอยุธยา ถึงพระราชาแห่งรัตนโกสินทร์ จากเรือสำเภาในทะเลจีนใต้ ถึงขบวนรถไฟบนผืนดินเอเชีย นี่คือเรื่องราวของสองแผ่นดิน ที่กาลเวลาไม่อาจพรากความผูกพันได้ สะพานทองแห่งศตวรรษใหม่ ไทยจีน ในโลกที่เปลี่ยนไป ในโลกที่เปลี่ยนแปลงทุกวินาที มิตรภาพระหว่างประเทศ ไม่ใช่แค่เรื่องของข้อตกลงหรือผลประโยชน์ แต่คือเรื่องของหัวใจที่เข้าใจกัน ผ่านกาลเวลา และความไว้วางใจที่สร้างด้วยมือของทั้งสองฝ่าย จากเส้นไหมสู่สายสัมพันธ์แห่งอนาคต ไทยและจีนเคยเชื่อมโยงกันด้วยเส้นไหมในอดีต วันนี้เรากำลังเชื่อมโยงกันด้วยเทคโนโลยีและเศรษฐกิจใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัล หรือแม้แต่การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมศิลปะและการศึกษา ล้วนเป็นสะพานทองแห่งศตวรรษใหม่ ที่ทั้งสองประเทศร่วมกันสร้างขึ้น พระราชมัยตรีที่สะท้อนหัวใจของสองอารยธรรม การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในปีพ.ศ. 2565 นี้ ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ แต่คือสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพที่ต่อยอดจากอดีต สู่อนาคต ภาพของพระมหากษัตริย์ไทยที่เสด็จเยือนแดนมังกร คือการยืนยันว่าแม้โลกจะเปลี่ยนผู้นำ เปลี่ยนระบบ เปลี่ยนเทคโนโลยี แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือ มิตรภาพระหว่างมนุษย์ ไทย จีน สองแผ่นดินหนึ่งหัวใจ คำกล่าวโบราณของจีนว่า อี้เว่ยไอฉุยแม้จะมีแม่น้ำกั้น แต่เรายังใกล้กันดังผืนผ้าเดียว คำกล่าวนี้สะท้อนความสัมพันธ์ไทยจีนอย่างแท้จริง สองประเทศมีภูเขา ทะเลและวัฒนธรรมที่ต่างกัน แต่มีรากทางจิตใจที่คล้ายคลึง รักครอบครัว เคารพผู้ใหญ่ เชื่อมั่นในความกตัญญู และยึดมั่นในความสงบสุข และเมื่อสองแผ่นดินที่มีหัวใจคล้ายกัน เดินไปด้วยกันในศตวรรษใหม่ ความร่วมมือที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เพียงทางเศรษฐกิจ แต่คือพลังทางจิตวิญญาณของเอเชีย จากอดีตสู่อนาคต ในช่วงกว่า 600 ปีที่ผ่านมา ราชสำนักไทยและจีน เคยส่งราชทูตแลกเปลี่ยนบรรณาการ มีทั้งช่วงรุ่งเรืองและช่วงที่ห่างหายเพราะการเมืองโลก แต่วันนี้สองประเทศกลับมาเชื่อมโยงกันอีกครั้ง บนพื้นฐานของความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน นี่คือการเดินทางครั้งใหม่ของมิตรภาพ ที่เริ่มต้นจากอดีต และยังคงส่องแสงในอนาคต ไม่ต่างจากเส้นไหมสีทองที่ไม่มีวันขาด ครั้งหนึ่ง เจ้าหญิงอยุธยาเคยเดินทางข้ามทะเลไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิจีน วันนี้ พระมหากษัตริย์ไทยจะทรงเหยียบแผ่นดินมังกร เพื่อยืนยันว่าความสัมพันธ์ของสองแผ่นดินนี้ ไม่ได้มีเพียงในประวัติศาสตร์ แต่จะดำเนินต่อไปในทุกยุค ทุกสมัย จากเส้นไหมโบราณ สู่เส้นทางรถไฟสมัยใหม่ จากราชทูตอยุธยา สู่พระราชาแห่งรัตนโกสินทร์ ไทยจีน มิตรภาพที่ไม่สิ้นสุด นี่คือบันทึกบทใหม่ของประวัติศาสตร์ เมื่อมิตรภาพสองแผ่นดินกำลังถูกจารึกอีกครั้ง บนผืนแผ่นดินมังกร